และเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีรายงานว่าเกิดสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลนะคะที่กลุ่มจะนะรักถิ่นเดินทางไปปักหลักบริเวณทำเนียบรัฐบาลซึ่งพวกเขาเดินทางไปจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะและตอนแรกประกาศว่าจะค้างคืนในบริเวณที่ปักหลักชุมนุมเพื่อต้องการแสดงจุดยืนคัดค้านโครงการนิคมอุตสาหกรรมที่รัฐบาลต้องการที่จะเดินหน้าบนพื้นที่ 16,000 ไร่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ กลุ่มประชาชนในนามเครือข่ายจะนะรักถิ่นเดินทางไปจากจังหวัดสงขลาเพื่อปักหลักชุมนุมอยู่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เพื่อขอให้รัฐบาลพิจารณายกเลิกโครงการอุตสาหกรรมจะนะบนพื้นที่กว่า 16,000 ไร่ที่เคยคัดค้านกันมาแล้วแต่ไม่ได้รับเสียงตอบรับ ซึ่งพื้นที่ที่ใช้ในการชุมนุมวันนี้ยังคงมีตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่ตำรวจนำมาใช้ปิดกั้นเพื่อควบคุมพื้นที่ก่อนหน้านี้วางปิดกั้นอยู่พร้อมรั้วลวดหนาม สำหรับการชุมนุมในครั้งนี้ทางเครือข่ายจะนะรักถิ่นจะปักหลักค้างคืนไปจนกว่าจะได้รับการตอบสนองจากรัฐบาล และช่วงเย็นวันนี้ได้อ่านแถลงการโดยย้ำ2ข้อเรียกร้องหลักก็คือขอให้ยกเลิกผังเมืองและการยกเลิกโครงการเมืองอุตสาหกรรมจะนะเพราะว่าส่งผลกระทบต่อชุมชนระบบนิเวศเป็นวงกว้างค่ะ